ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของมาตรฐานการศึกษานะซึ่งเกี่ยวข้องกับวิชาการศึกษานะครับ มาตรฐานการศึกษานะครับ แบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับ แบ่งออกเป็นสองประเภทหนึ่งนะครับ มาตรฐานการศึกษาของชาติ หลายคนอาจจะไม่เคยรู้นะครับ ว่าอันนี้มีคนที่จะทำตรงนี้ก็คือสภาการศึกษานะครับ ให้ท่านรู้คร่าวๆว่า มาตรฐานการศึกษาเนี่ยมีอยู่สอง สองประเภทนะครับ ก็คือระดับชาติกับระดับสถานศึกษา อันนี้คือมาตรฐานการศึกษาของชาตินะครับ ซึ่งสภาการศึกษาเป็นคนทำนะครับ มาตรฐานตัวที่หนึ่งก็คือผู้เรียนรู้ นะครับ ผู้เรียนรู้ มาตรฐานตัวที่สองนะครับ ผู้ร่วมสร้างสรรค์นวัตกรรม หนึ่ง ผู้เรียนรู้ สอง ผู้ร่วมสร้างสรรค์นวัตกรรม สาม นะครับ พลเมืองที่เข้มแข็ง ทวนกันอีกครั้งนะครับ ตั้งสติให้ดี หนึ่ง ให้จำไว้ว่ามาตรฐานการศึกษาของชาติ ของชาติมีอยู่สามมาตรฐานนะครับ หนึ่ง ผู้เรียนรู้ สอง ผู้สร้างนวัตกรรม สาม พลเมืองที่เข้มแข็งนะครับ พลเมืองที่เข้มแข็ง สามอย่างนี้ สามข้อนี้นะครับ อันนี้คือมาตรฐานการศึกษาของชาติ ทีนี้ประเภทที่สองนะครับ มาตรฐานการศึกษาของ สถานศึกษานะครับ มาตรฐาน การศึกษาของสถานศึกษานะ เขาบอกว่าให้ใช้มาตรฐานการศึกษา ดังต่อไปนี้ระดับปฐมวัย ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน แล้วก็ศูนย์การศึกษาพิเศษ นะครับ ทำเป็นประกาศกระทรวงศึกษาธิการนะ ที่เกี่ยวข้องกับเราและออกข้อสอบ บ่อยและมากนั่นก็คือระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับ เราจะมาดูว่ามาตรฐานคร่าวๆก่อนนะครับ ให้เกริ่นนำปูทางก่อนที่จะเข้าสู่ข้อสอบแบบติวเข้มนะครับ มาตรฐานการศึกษาระดับปฐมวัยเนี่ย มันก็จะไม่แตกต่างกับมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน แต่เขาจะเปลี่ยนแค่คำว่าคุณภาพของ ผู้เรียนเป็นคุณภาพของเด็ก นะครับ กระบวนการและการบริหารจัดการอันนี้เหมือนกัน มาตรฐานที่สามคือการจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ นะครับ เรามาดูของมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน นะครับ นี่ คุณภาพของผู้เรียนเปลี่ยนจากเด็กเป็นอะไรครับ ผู้เรียน ส่วนมาตรฐานที่สองก็คงเดิมมาตรฐานที่สามก็คือการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะครับ ก็จะมี ตัวบ่งชี้กับตัวชี้วัดนะครับ มาตรฐานที่หนึ่งเนี่ยมันก็จะมีอยู่สองตัวบ่งชี้นั่นก็คือผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการกับคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียนนะครับ ที่เหลือเนี่ยเป็นตัวชี้วัดสังเกตได้ว่านะครับ มันจะมีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ตัวชี้วัด สามมาตรฐาน ยี่สิบเอ็ด ตัวชี้วัด ท่องจำนะครับ สามมาตรฐาน ยี่สิบเอ็ด ตัวชี้วัด นั่นก็คือมาตรฐานการศึกษาขั้น พื้นฐานนะครับ โอเค ไปต่อกันเลย ทีนี้เรามาตะลุยตัวข้อสอบกันดีกว่านะครับ เมื่อเข้าใจหลักการพื้นฐานของมันแล้วนะ ทีนี้ เรามาดูตัวข้อสอบนะครับ มาตรฐานการศึกษาระดับขั้นพื้นฐานที่เราพูดถึงเมื่อกี้เนี่ย ต้องกำหนดโดยเป็นกฎหมายประเภทใดนะครับ คือจัดทำขึ้นเป็นกฎหมายประเภทใดนะครับ เมื่อกี้นี้มาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน คำตอบนั่นก็คือทำเป็นอะไรครับ ประกาศกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ไม่ใช่พระราชบัญญัติ ไม่ใช่กฤษฎีกานะครับ ไม่ใช่กฎกระทรวง แต่เป็นประกาศกระทรวง กระทรวงอะไรครับ กระทรวงศึกษาธิการนั่นเองนะครับ สอง การใช้มาตรฐานการศึกษา เอ้า แล้วทำไมยังไม่ <laughs> ยังไม่รู้เลยครับว่ามาตรฐานการศึกษานี่คืออะไร อ่ะ หลบคืน หลบคืนมาก่อนนะครับ ลบคืนมาแป๊บเดียวนะครับ มาตรฐานการศึกษานะครับ ก็คือคำนิยามมันนะ ก็คือข้อกำหนดเกี่ยวกับคุณลักษณะและคุณภาพที่พึงประสงค์ จบนะครับ ข้อกำหนดเกี่ยวกับคุณลักษณะและคุณภาพ ที่พึงประสงค์นะครับ ของศึกษาสถานศึกษาและผู้เรียนนะครับ เพื่อเป็นใช้ในกรอบในการอันเนี้ย อันนี้ก็คือ ขยายและขยายไอ้ลักษณะกับคุณภาพและสิ่งที่ท่านต้องจำคือมาตรฐานการศึกษาข้อกำหนดอันดับแรกเลยข้อกำหนดเกี่ยวกับคุณลักษณะ สองคุณภาพนะครับ ที่พึงประสงค์ของสถานศึกษานะโอเคนะครับ นี่คือคำว่ามาตรฐานการศึกษาตามคำนิยามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในพรบการศึกษาเองหรือในหลักสูตรเองนะครับ ที่ท่านต้องจำพอดีผมไม่ได้เอาลงมาในข้อสอบนะครับ สอง การใช้มาตรฐานการศึกษาตามประกาศมีวัตถุประสงค์หลักใดนะครับ วัตถุประสงค์หลักในการใช้มาตรฐานการศึกษานะครับ กอไก่เพื่อตรวจสอบและยืนยันผลการจัดการศึกษา ขอไข่เพื่อใช้ในการเทียบเคียงคุณภาพการศึกษา ขอควายเพื่อสร้างความมั่นใจในคุณภาพการศึกษา งองูเพื่อรองรับเพื่อรับรองและประเมินคุณภาพการศึกษา สำหรับข้อนี้นะครับ มาตรฐานเนี่ย ใช้เป็นอะไรครับ ใช้เป็นหลักในการเทียบเคียงคุณภาพการศึกษานะครับ ใช้เป็นหลักในการเทียบเคียงคุณภาพการศึกษา ถ้าท่านได้อ่านตัวนี้นะครับ ตัวฉบับเต็มเนี่ย มันจะมีนะครับ คำว่ามาตรฐานการศึกษาเนี่ยมีจัดขึ้นเพื่ออะไรนะครับ มีจัดขึ้นเพื่ออะไร ตรงนี้นะครับ ก็คือ เพื่อเทียบเคียงคุณภาพการ ศึกษานะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้มันจะมีอยู่นะครับ ผมหยิบยกเอามาออกนะครับ เดี๋ยวท่านจะว่า เอาไปเอามาจากตรงที่ใดนะ โอเคนะครับ ข้อต่อไป ถ้าเขาถามว่า วัตถุประสงค์ของการใช้มาตรฐานการศึกษานี้เพื่ออะไรนะครับ เพื่อใช้ในการเทียบเคียงคุณภาพการศึกษานะครับ เทียบเคียงก็คือให้มันเป็นแกนหลักไว้นะครับ ส่วนสถานศึกษาจะเพิ่มเติมการใช้มาตรฐานสถานศึกษายังไงก็สุดแล้วแต่นะครับ ตามบริบทของสถานศึกษา มาตรฐานการศึกษานะครับ ขั้นพื้นฐานมีจำนวน สาม มาตรฐานได้แก่ หนึ่ง คุณภาพผู้เรียน ซึ่งมีตัวบ่งชี้นะครับ ตัวบ่งชี้ ตัวบ่งชี้เนี่ยมันจะใหญ่กว่าตัวชี้วัดนะครับ ตัวบ่งชี้ ตัวบ่งชี้เนี่ยมีเฉพาะในมาตรฐานที่หนึ่งนะครับ มาตรฐานที่หนึ่งประกอบด้วยผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียน สอง คุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน ระวังข้อสอบมันบิดนะครับ ผลสัมฤทธิ์ นะครับ ทางการเรียนไม่ใช่นะครับ ตรงนี้ก็คือทางอะไรครับ ทางวิชาการของผู้เรียนนะครับ มาตรฐานที่สอง กระบวนการและการบริหารจัดการ อันเนี้ย มาตรฐานที่หนึ่งเนี่ยเขาพูดถึงผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนนะครับ สิ่งที่ต้องการให้เกิดขึ้นกับผู้เรียนเลยนะครับ ส่วนตัวที่สองเนี่ยเขาพูดถึงระบบการบริหารจัดการนะครับ วิสัยทัศน์ของโรงเรียนนะครับ สามนะครับ กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะครับ อันเนี้ย พูดถึงสิ่งที่ตัวเนี้ยนะครับทำให้เกิดตัวนี้ นะครับ ทำให้เกิดตัวนี้ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ขึ้นอยู่กับตัวที่สอง กระบวนการบริหารจัดการนะครับ เป็นทิศทางหลักนะ อ่ะ เรามาดูตัวข้อสอบนะครับ มาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนดไว้ทั้งหมด กี่มาตรฐานคำตอบคือ สาม มาตรฐานถูกต้องไหม ก็ถูกต้องนะครับ ก็จะ หนึ่ง คุณภาพผู้เรียน สอง กระบวนการบริหารจัดการ สาม นะครับ กระบวนการจัดการเรียนที่ เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนี่ มีในหัวข้อการสอบด้วยนะนะครับ การสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เขาก็จะเอารูปแบบของการสอนวิธีการต่างๆนะครับ สอนแบบ ห้า อี นะครับ การสอนที่เป็น active learning อันนี้ไม่ยากนะครับ เดาได้ในห้องสอบ บุย โอเคนะครับ ต่อไปนะ ครับพี่น้องใครที่อยากได้ชีตตัวนี้นะครับ ก็ทักไปที่แอปฟ้าตัว F นะครับ อ่านวนไป ชาเนล นะครับ จะมีแอดมินเขาคอยสอบถามท่านอยู่นะครับว่าจะเข้ากลุ่มอะไรนะครับ สอบสอบอะไรนะครับ จะได้จัดเนื้อหาที่มีความใกล้เคียงแล้วก็ตรงตามการสอบนะครับ ข้อ ข้อที่สี่นะครับ ข้อใดไม่ใช่รายละเอียดของมาตรฐานที่หนึ่งของคุณภาพของผู้เรียนนะครับกอไก่ ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ อันนี้ถูกต้องไหม ถูกมันเป็นตัวอะไรครับ ตัวบ่งชี้นะครับ บ่งชี้ สอง คุณลักษณะก็ตัวบ่งชี้ นะครับ กระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลายเอ๊ะมีไหมนะครับน่าจะไม่มีนะครับส่วนสุขภาวะทางด้านร่างกาย และจิตสังคมเนี่ยนะครับอันนี้อยู่ในตัวชี้วัดนะครับตัวชี้วัดของ ตัวนี้นะครับฉะนั้นข้อสอบแบบนี้นะครับต้องอาศัยความคุ้นชินแล้วก็อ่านเป็นประจำนะครับข้อที่ไม่ใช่นั่นก็คือกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลายนะครับเพราะกระบวนการเรียนรู้เนี่ย มันไม่ได้อยู่ในคอนเทนต์ตัวบ่งชี้นะครับไม่ว่าจะเป็น กระบวนการเรียนรู้เนี่ยเขาจะอยู่ในมาตรฐานที่สามนะครับไม่ใช่มาตรฐานที่หนึ่ง นะนะครับ ไม่ใช่มาตรฐานที่หนึ่งมาตรฐานที่หนึ่งเนี่ยจะไม่มีไอตัวกระบวนการนะเพื่อนๆ โอเคนะครับวิธีอันนี้ก็คือวิธีการจับจุดข้อสลับไปนิดนึงนะครับเนี่ย มันจะไม่มีกระบวนการเลยนะครับผลสัมฤทธิ์มันก็พูดถึง การอ่านนะครับคิดวิเคราะห์การสร้างนวัตกรรมเทคโนโลยีนะครับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนความรู้ทักษะพื้นฐาน เจตคติที่ดีต่องานอาชีพส่วนคุณลักษณะที่พึงประสงค์ก็ตามชื่อมันเลยนะครับรักความเป็นไทย นะยอมรับที่จะอยู่ความด้วยกันอย่าง บนความแตกต่างที่หลากหลายนะครับสุขภาวะทางด้านร่างกายและจิตสังคมนะครับโอเคนะครับ ข้อต่อไปเลยโอเคนะครับข้อที่สี่ข้อที่ไม่ใช่ในรายละเอียดที่หนึ่งนั่นก็คือคอควายนะครับ ข้อที่ห้าข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐานเมื่อกี้นี้นะครับมาตรฐานของระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยนะครับเขามีอยู่สามมาตรฐานเนาะหนึ่งนะครับอะไร เรื่อง คุณภาพของผู้เรียน สอง กระบวนการบริหารและการจัดการอันนี้หนึ่งอันนี้สองอันนี้สามที่ไม่ใช่ก็คือตัวนี้นะครับเน้นผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเป็นสำคัญอันเนี้ยนะครับสอบแต่ง <laughs> ข้อสอบแต่งนะครับฉะนั้นข้อนี้นะครับข้อที่ไม่ถูกต้องนั่นก็คือกอไก่ นะครับจำคอนเซปต์ให้ดีนะ ข้อที่หกมาตรฐานการศึกษามาตรฐานที่หนึ่งมีอยู่กี่ตัวบ่งชี้ทีนี้นะครับจะลงไปที่ตัวบ่งชี้แล้วนะครับมาตรฐานที่หนึ่งมีอยู่สองตัวบ่งชี้นั่นก็คืออะไรครับ จำง่ายๆผลสัมฤทธิ์กับคุณลักษณะ ถูกไหมล่ะก็ถูกต้องนะครับ นี่ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียนแล้วก็คุณลักษณะที่พึงประสงค์นะครับตัวข้อสอบเนี่ยเขาจะมีตัวเอ่อ เรียกได้ว่ากรองหรืออธิบายให้ด้วยนะครับเพื่อความชัดเจนนะ ข้อที่เจ็ดข้อใดไม่ใช่ตัวชี้วัด ตัวบ่งชี้ไปแล้วนี่ครับทีนี้ก็มาตัวชี้วัดนะครับผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียนตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ คือตรงเนี้ยนะครับข้อสอบออกค่อนข้างที่จะลึกพอสมควรนะครับเรามาดูตัดช้อยดีกว่านะครับ อ่า กอไก่มีความสามารถในการอ่านเขียนสื่อสารอันนี้มีแน่นอนความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศมีนะครับ ตรวจสอบและประเมินผลผู้เรียนและนำผลมาพัฒนาผู้เรียนอันนี้ไม่ใช่นะครับการตรวจสอบและนำผลมามันจะอยู่ในมาตรฐานที่สามนะครับสังเกตได้ว่ามาตรฐานที่หนึ่งเนี่ยมันจะเกี่ยวกับ ผลที่ต้องการให้เกิดกับนักเรียนมากกว่ากระบวนการนะครับเนี่ยมีความรู้และเจตคติต่องานอาชีพฉะนั้นข้อที่ไม่ใช่นั่นก็คือคอควายนะครับ ข้อที่เจ็ดข้อใดไม่ใช่ตัวชี้วัดของคุณลักษณะ อันพึงประสงค์ของผู้เรียน มีคุณลักษณะและค่านิยมที่ดีตามที่สถานศึกษากำหนด ซื่อสัตย์สุจริตมีวินัยใฝ่เรียนรู้อยู่อย่างพอเพียงมุ่งมั่นการทำงานและความเป็นไทยอันนี้มันคุณลักษณะที่พึงประสงค์นะครับแปดประการแล้วฉะนั้นข้อที่ไม่ใช่นั่นก็คือขอไข่นะครับ มีความภูมิใจในท้องถิ่นและรักความเป็นไทย การยอมรับที่จะอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างและหลากหลายอันนี้ถูกท่านต้องไปอ่านดูผ่านๆตานะครับตรงนี้นะข้อที่แปดข้อใดไม่ใช่ตัวชี้วัดของมาตรฐานที่สองอันเนี้ยขึ้นมาตรฐานที่สองแล้วนะครับกระบวนการและการบริหารจัดการนะครับมีระบบบริหารจัดการคุณภาพ ของสถานศึกษา นะครับมีใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศและแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้อันนี้ใช่ไหม อันนี้ไม่ใช่แล้วนะครับอันนี้ไม่ใช่แล้ว จัดระบบเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อสนับสนุนเออสารสนเทศเพื่อสนับสนุนเนี่ยใช่นะครับ พัฒนาครูให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพอันเนี้ยก็อยู่ในกระบวนการและการบริหารจัดการนะครับและการจัดการนะข้อที่ไม่ใช่นั่นก็คือใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศที่เอื้อต่อการเรียนรู้อันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้อยู่ใน อะไรครับมาตรฐานที่สามนะครับกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะครับ อ่าข้อที่เก้าพัฒนาครูและบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ อยู่ในมาตรฐานใด พัฒนาครูให้มี ความเชี่ยวชาญในวิชาชีพอยู่ในมาตรฐานที่สองนะครับกระบวนการและการบริหารจัดการนั่นเองนะครับ ข้อที่สิบครูนำสื่อเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนอยู่ในมาตรฐานใดนะครับนี่อยู่ในมาตรฐานที่สาม สามจุดสองนะครับครูมีการนำสื่อนะครับมีการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้เนี่ยนะครับตรงนี้ อ่ะอยู่ในมาตรฐานที่ สามนั่นเองนะครับกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะครับข้อที่สิบเอ็ด ข้อใดไม่อยู่ในมาตรฐานที่สามนะครับกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะครับก็ไก่จัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการและการปฏิบัติจริงอันนี้อยู่ในมาตรฐานที่ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง สามจุดหนึ่ง นะครับ ใช้สื่อเทคโนโลยี สามจุดสอง นะครับ พัฒนาครูให้มีความเชี่ยวชาญ อันนี้อยู่ในมาตรฐานที่เท่าไหร่ครับ กระบวนการบริหารจัดการอยู่ในมาตรฐานที่สองนะครับ ตรวจสอบและประเมินผลผู้เรียนอย่างเป็นระบบนี่นะครับ โยงไปมั่วซั่วเลยผมก็อ่ะก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับข้อสอบเกี่ยวกับมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ นิยมมาออกมาออกนะครับ มากกว่าการศึกษาปฐมวัยหรืออย่างอื่นนะครับอ่ะนอกจากนี้ผมก็ยังได้แคปตัวนี้มาให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นหลักฐานนะครับ ยืนยันให้พี่น้องได้ไม่ต้องเปิดไปเปิดมาสลับไปสลับมานะครับ เปิดอ่านก็มีข้อสอบเลย ไม่ต้องอารัมภบทน้ำอะไรเยอะแยะนะครับ เอาแต่เนื้อๆไปเลย ให้ท่านจำไว้ว่านะครับ ไอ้เนี่ยแนบท้ายประกาศเรื่องให้ใช้มาตรฐานการศึกษาเนี่ย มันออกตามการประกันคุณภาพภายในนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะ หก สิงหา อันดับแรกทำเป็นประกาศ ทำเป็นประกาศ ไม่ได้ทำเป็นพรบ ไม่ได้ทำเป็นกฤษฎีกานะครับ ไม่ได้เป็นกฎกระทรวง ทำเป็นประกาศกระทรวง มีอยู่กี่มาตรฐานคำตอบคือสามมาตรฐานนะครับ มีอยู่ทั้งหมดอยู่กี่ตัวชี้วัดคำตอบคือ ยี่สิบเอ็ด ตัวชี้วัดนะครับ มาตรฐานที่หนึ่งคุณภาพผู้เรียนนะครับ มาตรฐานที่สองกระบวนการและการจัดการมาตรฐานที่สามกระบวนการจัดการเรียนการสอน ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะครับ ส่วนมาตรฐานที่หนึ่งคุณภาพของผู้เรียนจะมีอยู่สองตัวบ่งชี้นะครับ ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียนและก็คุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน ข้อสอบจะถามได้ว่าคุณภาพของผู้เรียนมีอยู่กี่ตัวบ่งชี้นะครับ สองตัวบ่งชี้มีอยู่กี่ตัวชี้วัดนี่ก็ต้องมาดูนะครับ มีอยู่สิบตัวชี้วัด ไอ้นี่หก ไอ้นี่สี่ เท่ากับสิบ อันนี้หก อันนี้สี่ ตัวนี้เท่ากับสิบ เอาสองตัวนี้มารวมกันเนาะ ส่วนตัวที่เหลือล่ะ ก็จะเป็นอะไรครับ หกกับห้านะครับ หกกับห้า ทีนี้เราก็มาไล่ดูนะครับ โอ้ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะครับ ส่วนมากเกิดขึ้นกับผู้เรียนนะครับ มีความสามารถ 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 มีผลสัมฤทธิ์นะครับ เกิดขึ้นกับผู้เรียน ส่วนคุณลักษณะอันพึงประสงค์นะครับ ก็อันเนี้ยต้องมาดูให้มันผ่านๆตาหน่อยนะครับ อย่างเช่นจิตสังคมนะครับ ความแตกต่างหลากหลายนะครับ ถิ่นไทยนะครับ พวกนี้นะครับ ส่วนกระบวนการที่สองเนี่ย ถ้าเขาถามว่าวิสัยทัศน์เนี่ยอยู่ในกระบวนการมาตรฐานที่เท่าไหร่ก็คือมาตรฐานที่สองนะครับ เกี่ยวกับวิสัยทัศน์พันธกิจนะครับ เวลาเขตออกตรวจก็มาเลยนะครับ ว่าโรงเรียนมีวิสัยทัศน์ไหม มีพันธกิจไหมนะครับ มีระบบการจัดการคุณภาพ มีงานพัฒนาวิชาการนะครับ พัฒนาครูนี่อยู่ในกระบวนการที่ มาตรฐานที่สองบริหารและจัดการจัดการนะครับ สิ่งแวดล้อมทางกายภาพเทคโนโลยีสารสนเทศสนับสนุนการจัดการเรียนรู้จะอยู่ในนี้หมด ไม่ว่าจะเป็นระบบอะไรต่างๆนะครับ ระบบดูแลช่วยเหลือ เอาอะไรมาบ้างล่ะนะครับ สแกนนิ้วสแกนหน้าสแกนตา นะ ส่วนตัวเนี้ยนะครับ กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญเนี่ยก็คือนักเรียนใช้อะไรบ้าง นะใช้อะไรบ้างครูมีการบริหารจัดการเชิงบวกไหมอันนี้พูดถึง รูปแบบการบริหารที่ทำให้เด็กได้เรียนรู้นะนะครับ อันนี้คือผล ผลทั้งหมดเลยที่อยากให้เกิดก็คือคุณภาพของผู้เรียนตามชื่อของมันแหละนะครับ โอเคนะครับ นี่คือทั้งหมดทั้งมวลของมาตรฐานการศึกษานะครับ ถ้าอยากได้ชีตก็ไปที่แอปฟ้าอ่านวนไปนะครับ ทุกอย่างก็คือคุณภาพที่อยากให้เกิดขึ้นกับ การติวนะครับ อยากให้ท่านได้บรรจุนะครับ อยากให้เนื้อหามันครอบคลุมก็พยายามทำเต็มที่เพื่อทุกคนนะครับ